ดร.
ตอนนี้เขาบอกว่า
เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อวกาศเป็น space time มีพื้นที่ของมัน มันมีวัตถุหนึ่งชิ้นเราขวางมันอยู่มันก็เคลื่อนที่
กำลังจำลองความโน้มถ่วงที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งพบอย่างง่ายๆ
ได้ ไปเรื่อยๆ นะครับอาจจะอยู่นิ่งก็ได้อาจจะเคลื่อนที่ก็ได้ แต่ ถ้ามีมวลขนาดใหญ่เกิดขึ้นนะครับ ลงไปอยู่ใน space time นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออวกาศบิดเบี้ยว พอเห็นภาพไหมฮะอวกาศที่เคยเป็นที่โล่งๆตอนนี้ถ้ามันมีพื้นที่ของมันมันบิดเบี้ยวมัน curve ได้มันเป็นเวลาแล้วมันเป็นสถานที่ด้วยถ้าเราแค่วางลูกปิงปองของเราซึ่งก็คือดาวอีกดวงนึงที่มีมวลเล็กกว่ามันจะกลิ้งไปหากันเอง ง่ายมากเลยนะฮะอ๋อความโน้มถ่วงเป็นแค่นี้เองเหรอ อวกาศบิดเบี้ยวทำให้คุณสามารถเคลื่อนเข้าหากันได้สมการขอบคุณครับ สมการเรื่องสัมพัทธภาพทั่วไปที่ว่าด้วยเรื่องของความโน้มถ่วงมีเพียงแค่นี้เองนะครับ
การค้นพบความโน้มถ่วงในอวกาศลบล้างความเข้าใจผิดเดิมว่าอวกาศเป็นพื้นที่ว่างเปล่า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์พยายามพิสูจน์เรื่องนี้ว่าอวกาศมี space time กาลอวกาศมีมวลขนาดเล็กใหญ่ การเคลื่อนที่ของหลุมดำทำให้เกิดความโน้มถ่วงและทำให้เกิดการยืดหดของเวลา
ส่วนหนึ่งสะท้อนออกมา
ดร.ธาราเฉลิมพงศักดิ์วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดล
แล้วก็โดยทั่วไปแล้วความยาวของแขนข้างเนี่ย
เคยเป็นหนึ่งในทีมนักวิทยาศาสตร์ในโครงการไลโก้
จะเท่ากัน แสงที่สะท้อนกลับมาปุ๊บ
ที่ค้นพบคลื่นความโน้มถ่วง
มอง ส่วนสูงเราจะมองออกไปไกลได้ประมาณ
บอกว่าปรากฏการณ์นี้ จะไม่นำมาสู่การย้อนเวลาเหมือนอย่างในภาพยนตร์
คำถามว่าถ้าเกิดย้อนเวลาได้เนี่ยทำไมเราไม่เห็นคนจากอนาคตแวะมาหาเราบ้างล่ะครับ นั่นก็อาจจะเป็นคำตอบไกลๆว่ามันอาจจะทำไม่ได้หรอกไม่งั้นเราคงเห็นคนจากอนาคตแวะมาหาเราแล้วหรืออาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างก็ได้ที่ว่าคนในอนาคตไกลไม่พอ ไม่สามารถย้อนมาหาขณะนี้ได้ อะไรอย่างนี้แหละครับ
เครื่องคือเครื่องการที่จะเคลมว่าไอการที่จะเคลม detection เนี่ยมันต้องการสองที่พร้อมกัน
ณศินีกลิ่นบุญชู นักวิทยาศาสตร์ไทยในทีมไลโก้
ใช่ไหมคุณบอร์ด ต้องออก
บอกว่าตนอยู่ในเหตุการณ์ขณะที่เครื่องสามารถจับคลื่นความโน้มถ่วงได้
ถ้าที่ในที่อยู่ในเหตุการณ์
ภาพที่เห็นด้านหลังที่เธอสกายฟ์มาคือห้องปฏิบัติการที่ภายในมีเครื่องควบคุมแสดงข้อมูล
เฝ้าเครื่องราคา 6 ล้าน
นี่คือสาเหตุใช่ไหม ครับครับโอเคครับเป็นไงครับคืนนั้น
แล้วก็ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคืนนั้นครับ
ก็คือนั้นเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่า engineering run คือระบบการเตือนสัญญาณเตือนที่ว่าคลื่นแรงโน้มถ่วงมาถึงแล้วเนี่ยยังไม่ถูกติดตั้งค่ะก็คือไอออเปอเรเตอร์หนูเองทั้งที่นี่แล้วก็ที่ลุยเซียนามีอีกคนหนึ่งไม่มีใครทราบเลยจนกระทั่ง postdoc ที่ AEI เยอรมันติดต่อมาค่ะว่าเนี่ยกำลังตามอะไรสักอย่างอยู่แล้วก็ถามว่าเครื่องปกติดีไหมแล้วเขาก็หายไป แล้วก็จนหนูเองหนูก็อยู่คือมีประชุมช่วงเช้าก็ไม่มีใครพูดอะไรเพื่อนก็มองหน้าหนูยิ้มยิ้มแล้วก็ถามว่าใช่เธอหรือเปล่า
ใช่เธอหรือเปล่า
เคาน์ดาวน์ไปสู่การ
ดร.วิภูรุโจปการภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บอกว่าการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วง จะทำให้การศึกษาหลุมดำขยายไปในเชิงลึกได้มากขึ้น นำไปสู่การศึกษาต้นกำเนิดของเอกภพ ซึ่งเทคโนโลยีปัจจุบันสามารถศึกษาผ่านเพียงคลื่นแสง